วิธีการบล็อกเฟซและยกเลิกการบล็อกเฟซในปี สองพันยี่สิบห้า ทำแบบนี้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการบล็อก Facebook ใครบางคนที่เราต้องการจะปิดกั้นไม่ให้เขารับรู้เรื่องราวต่างๆของเราบน Facebook นะคะ และก็วิธีการยกเลิกในกรณีที่เราแบบว่าหายงอนเขาแล้วเนาะ วิธีการนะคะก็ง่ายๆให้เราเข้ามาที่ Facebook และให้เราไปที่ปุ่มค้นหามุมบนขวามือค่ะ จากนั้นให้พิมพ์ชื่อบุคคลนั้นๆที่เราต้องการจะบล็อกเฟซเขาไว้ ไม่ให้เขารู้ว่าเราเนี่ยทำอะไรอยู่หรือโพสอะไรอยู่นะคะ พอพิมพ์ค้นหาไปเรียบร้อยแล้วให้เรากดแตะเข้าไปที่โปรไฟล์ของคนคนนั้น และต่อมาให้เราไปที่จุดวงกลมสามจุดค่ะ ตรงนี้นะคะ จุดวงกลมสามจุดเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้เนาะ จะให้ลูกอ่าให้ท่านผู้ชมนะคะ ตรวจแตะเข้าไปหนึ่งที และท่านผู้ชมจะเห็นคำว่าบล็อก จะเห็นคำว่าบล็อกให้กดแตะเข้าไปค่ะ ที่คำว่าบล็อก ปั๊บแบบนี้ จากนั้นนะคะ อ่านรายละเอียดก่อนนะ เขาบอกว่า จะไม่สามารถดูโพสต์ของคุณบนโปรไฟล์ได้ หรือว่าเชิญมาร่วมกิจกรรมหรือสนทนาหรือว่าเพิ่มเป็นเพื่อนได้ ซึ่งถ้าหากเราเนี่ยเป็นเพื่อนกับบุคคลที่เราต้องการจะบล็อก เท่ากับว่าเราจะเลิกเป็นเพื่อนกับเขาไปด้วย นั่นแสดงว่าเวลาที่เราจะเลิก เอ่อ ยกเลิกการบล็อกเฟซเขานะคะ ในกรณีที่เป็นเพื่อนในเฟซกันมาก่อน จะต้องทำการไปเพิ่มเพื่อนเขาใหม่นั่นเองนะคะ จากนั้นถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเราต้องการจะบล็อกเขาจริงๆ ก็กดคำว่าบล็อก มันก็จะขึ้นกำลังบล็อกผู้ใช้รายนี้ รอสักครู่ค่ะ ก็จะขึ้นคุณบล็อกจุดๆแล้วให้เรากดปิดนะคะ ทีนี้ต่อมาเป็นวิธีการยกเลิกการบล็อกในกรณีที่หายงอนแล้ว วิธีการนะคะก็ให้เราเข้ามาที่เฟซเหมือนเดิมและให้เราไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ จากนั้นให้เราไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว และไปที่การตั้งค่าอีกทีค่ะ ปั๊บ ท่านไหนไม่ทันนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ทีนี้พอเราเข้ามาแล้วให้เราทำการเลื่อนขึ้น กดแตะเข้าไปที่การบล็อกค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านล่างเลยนะ หัวข้อเกือบสุด กดแตะไปพร้อมๆกัน จากนั้นพอเรากดแตะเข้ามาแล้วเราก็จะเจอบุคคลที่เราได้ทำการบล็อกเขาไปเมื่อสักครู่นะคะ ซึ่งวิธีการเลิกบล็อกก็กดแตะเข้าไปที่คำว่าเลิกบล็อกได้เลยง่ายๆ อ่ะ กดแตะไปสิ และเขาก็จะให้เรากดยืนยันการเลิกบล็อกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ให้เรากดไปที่ตัวสีฟ้าๆ เลิกบล็อก เพียงเท่านี้เราก็จะปลดบล็อกคนที่เราบล็อกไป ในส่วนของหลังจากที่เราปลดบล็อกเขาได้หนึ่งนาทีแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะบล็อกเขาอีกครั้ง อันนี้ไม่สามารถทำได้นะคะ ต้องผ่านไปสองวันเราจึงจะกลับมาบล็อกคนคนนั้นได้อีกครั้งหนึ่ง และนี่นะคะก็เป็นวิธีการบล็อกเฟซและก็ปลดบล็อกเฟซสำหรับบุคคลที่เราได้ทำการบล็อกไว้ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ